เอาละวันนี้เราก็จะมา ลองดูว่า เราจะ ทำแต้มได้เท่าไหร่นะครับ แคนของเรานั้นจะ ได้อันดับสูงสุดไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปพบกันนะครับว่า เอาก็มาต่อยกันทำไมล่ะเนี่ย เอาละเราก็เลือกลงจุดยุทธศาสตร์เช่นเดิมเนาะ เอาละพี่น้องบาทที่นี่ ได้เวลาบูละครับ ไปละบาทที่เนี่ย สิเป็นจังใดเนาะหมู่พวกกระจักแตกกระจายไปทางใดเบิดผู้เนี่ย เนาะถ้าเกิดว่าเฮาเล่นจังซี่นี่คันหมู่พวก มันบ่ซอยกันเนาะ บ่ซอยกันมันโอกาสที่สิชนะหันน้อยอีหลีนะครับเนาะคันเฮาเล่นใน ระหว่าง4คนเนาะกลุ่มละ4คนนี่ มันต้องซอยกันเด้ ถ้าเกิดว่าเฮาแตกกันแตกแยกกันไป เนาะมันบ่ซอยกันนี่ก็ โอกาสที่เฮาสิแพ้นั่นก็หลายเนาะเพราะว่าเขาถ้าบางกลุ่มใดเขาที่เล่นจับกลุ่มกันได้ดีๆโอกาสที่เขาสิขึ้นอันดับหนึ่งนั่น แทบสิ 100% เลยแหละ เบิ่งมื้อนี้ว่ากลุ่มของเฮาหันสิเป็นจังใดแน่เนาะโอ้ยโดดขึ้นได้บ่โอ้ยเอาละโดดเอา เฮาต้องหาปืนที่มันที่สามารถยิงได้ไกลอีหลีเนาะ มันก็สิมีนะไอ สนามนี่มันก็สิมี ส่วนมากแล้วมีแต่ปืนที่มันแบบค่อนข้างที่สิ หนักแน่เนาะ ปืนนี่ค่อนข้างที่สิรุนแรงนะ เว้าก็เว้า มีสนามนี่แหละครับสนามนี้แล้วก็อีกสนามหนึ่ง ที่ปืนนี่สุดยอดอีหลี นะครับ คันตาบ่ดียิงบ่เร็ว โอกาสที่สิแพ้เขาโอ้ยหลายอีหลี ยอมรับเลย เพราะฉะนั้นคันผู้ใดเข้ามาเล่นในสนามนี้เนาะหนึ่งทีมเวิร์กเด้ ต้องเล่นเป็นทีมให้ได้ จับกลุ่มกันให้ได้ ห้ามแตกกันนะว่าเถอะซอยกันให้เร็วที่สุด แล้วก็ ต้องหาปืนที่ มันยิงได้ไกลเนาะมันก็สิมีปืน จักปืนอีหยังแน่ดอก หลายโพดนะครับเนาะสามารถยิงได้ไกลเนาะกล้องก็ ต้องหา คูณ4เนาะกล้องต้องเป็นกล้องคูณ4แล้วก็คูณ8เพราะฉะนั้น คันเฮาบ่มีกล้องบ่มีสโคปนี่ โอกาสที่สิยิงเขานี่ยากเพราะว่าไม่หยังติเบิ่งสภาพแวดล้อมโลดเบิ่งแน่หั่น คันเขามีกล้องคูณ 8 นะ เขาส่องไปนี่เห็นหมดเลย เจ้าสิหมอบอยู่ไส หมอบอยู่ไสนี่เจ้าก็หนีบ่พ้นดอก ยิงได้เป็นพุ้นล่ะ ยอดเขาพุ้นนะ เราต้องหากล้องที่มันมีสโคปที่มันส่องได้ไกล คูณ 4 คูณ 8 นะ ถ้าเกิดว่าให้ดีนี่ต้องบ่ต่ำกว่าตั้งแต่คูณ 4 ขึ้น ถ้าเกิดว่าเฮามีกล้องหรือบ่มีจั่งซี้นี่จบเลยว่าเถาะ เจ้าสิแล่นเทะเลอทารา เพราะว่าแม่นหยังติ พุ่มไม้สิบังก็บ่มี พุ่มไม้สิบังก็บ่มี คิดเบิ่งโลด เจ้าสิคลานต้องเตาะต้องต่อย โอ้ เขาเห็นเบิดเลย เห็นหมดดากเบิดก้น เจ้าโผล่ตั้งแต่หัวออกมาเฮ็ดหูสั่นดิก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 อยู่ เขาก็เห็น เนี่ย พื้นที่แบบจั่งซี้ แย่เลยล่ะว่าเถาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เข้ามานี่เจ้าต้องแล่นให้เร็วเด้ คันแล่นบ่เร็วหมอกมานี่ อีพ่ออีแม่ แค่แวบเดียวเจ้าปั๊มยาบ่ทันดอก ปั๊มยาบ่ทันนี่สนามเนี่ย สุดยอดอีหลี เล่นสนามนี่นี่ มีสนามนี่นี่กับอีกสนามหนึ่งเนาะ ที่ โอ้ ปั๊มยานี่บ่ทันอีหลีเลย แบบมานี่แวบเดียวนี่ตายแล้ว คาแต่เล็งอยู่เนาะ ผู้ใดเล่นสนามนี่แน่นี่ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันสุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีสนามนี่ ถึงแม้ว่าอีกสนามหนึ่ง สนามคลาสสิกอะ แบบหนึ่งเนาะ ไอ้รุ่นเก่า แบบเก่าที่เฮาเล่นกันเนาะ สนาม 100 คนน่ะ 100 คนน่ะ อันนั้นก็ต้องใช้ทักษะเนาะ ทักษะการยิงเร็ว แล้วก็การจู่โจมเร็วว่าเถาะ ตัวนั้น เพราะว่าหม่องกำบังมันหลาย ป่าหญ้ามันหลาย ก้มลงในป่าหญ้าก็เหลียวเห็น บ่เห็นกันแล้วว่าเถาะ แต่อันนี้นี่ แล่นไปสามโลน ผู้ส่องกล้องไปยังเห็นแล่นต้องเตาะต้องต่อยอยู่ เขาก็ยิงเอายิงเอาตายเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องหายุทธวิธี หาหม่องที่มันแบบสามารถที่มองเห็นได้ไกล ผู้ใดเล่นเนาะ สามารถมองเห็นได้ไกล แต่ส่วนมากแล้วสนามนี่นี่สิมีตั้งแต่ต่างชาติเนาะ เล่นซะส่วนมาก ต่างชาตินี่เล่นหลายอีหลีสนามนี่ ส่วนมากแล้วคนไทยสิบ่ค่อยมี เล่นอยู่แต่ก็ส่วนน้อยเนาะ สนามนี่โหดอีหลี สุดยอดอีหลีเลย ยิงกันแบบแล่นยิงแล่นยิงเนาะ แต่คันซุมเขาเล่นเก่งอีหลีมันก็โอเคอยู่ เฮาก็ถือว่า แบบพื้นๆอยู่ เล่นบ่ว่าสนามใดดอก เฮาก็เล่นบ่เก่งเนาะ ผู้ใดก็ที่เข้ามาเนาะ สังเกตเบิ่งว่าที่เข้ามาในสนามนี้นี่ สิบ่ค่อยเก่งสักเท่าใดดอก สิบ่ค่อยมีซุมเก่งพอปานใดเนาะ แต่โอกาสที่ถ้าเกิดว่าคันเฮาเล่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะ คันเฮาเล่นจับกลุ่มกันได้นะ หาเก็บปืนที่มันมีอานุภาพ ยิงได้ไกลสุด แล้วก็มีกล้อง เล่นเป็นทีมเวิร์ก โอกาสที่สิชนะนี่สุดยอดอีหลีเนาะ เดี๋ยวเบิ่งมื้อนี้ว่าจบเกมนี้นี่เฮาสิเฮ็ดแต้มได้หลายปานใด แต้มกลุ่มของเฮาเนาะ เบิ่งว่าเฮาสิสามารถขึ้นอันดับหนึ่งได้บ่ เฮาสิดึงอันดับมาได้บ่ อันหมู่นี่ก็สิสรรหาขี่แต่รถเอาเว้ย แล่นไปแล้วเขาสไนเปอร์ยิงเอายิงเอาเนาะ ตายคอรอเนาะ ถ้าเกิดว่า นั่น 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 เว้าบ่ทันขาดคำอะ เขายิงเอายิงเอาแล้วแม่นบ่ มาแท้แม่เฮา ลุยแท้แม่เฮา อยู่เฮ็ดหยัง อย่าให้มันได้หันใจ จัดการเลยพวก ตุ้ม ตุ้มเข้ามา ตุ้มเข้ามา ตุ้ม ตุ้มกันเข้ามา จุ้มกันเข้ามาแหม จุ้มกันเข้ามา นั่น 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 บักสอง สอง มึงทะเลอทะล่าอะไร สอง สอง อย่าทะเลอทะล่าปานนั้น สอง น่ะ มันยิงกูอยู่เด้ วังหนึ่งหั่นน่ะ มันยิงอยู่หม่องใดบุนี่ เมื่อกี้หันหน้าบ่ทัน มันหาหม่องบังบ่ได้เนาะ ก้อนหินก็บังทางหน้า ทางหลังเขาก็ยิง มันหาหม่องบังบ่ได้อีหลี ป่าหญ้าก็บ่มี มาคิดเบิ่งโลดนี่ หญ้าพอเพียงตุ้มหม่องนี่ แหมบลงก็ก้นก็โด่งขึ้น เขาก็ยิงเอา ยิงเอา เนี่ย มันเป็นจั่งซี้ล่ะ นั่น เห็นบ่ หมอกมาแล้ว พากันแล่นนะ เปียงบัดทีนี้ เบิ่งแต่ละคนดากมนลิงคิงลิงคิง แล่นจนดากแอ่นเล่นเกมนี่ <laughs> แล่นเบิ่งแต่ดากกัน มันมานี่ มันเผลอบ่ได้เลย ตายเลยเด้ หมอกอะ มันแฮงอีหลี เผลอแป๊บเดียวนี่ อัพยานำก็บ่ทันนะ คิดเบิ่งโลด ปืนนี่มันต้องเป็นปืนที่มันแบบสุดยอดอะ ถ้ายิง นั่น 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 อยู่ไสบุบัดทีนี้ มีแต่หมู่ยิงอะ นั่น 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 แหมบแอนแลดอยู่พุ้นน่ะ สีแดงๆ เอา ทางนั้นก็ยิง ทางนี้ก็ยิง มาทีนี้ไปทางใดเนาะบาดทีนี้เนาะ ถ้าอัพกูนี่แล้วสู ถ้าหามกูนำแน่ ถ้าหามนำแน่ ถ้าหามนำแน่ ยิงอยู่ทางนี้ล่ะเมื่อกี้ พุ้น เพิ่นสามมันยิงอยู่พุ้น มีหมู่ละ สามกับสองไปนำกัน เนี่ย เผลอบ่ได้นะ คิดเบิ่งนี่ เฮายืนอยู่เทิงภูเขานี่ เขายืนอยู่อีกภูเขาหนึ่ง เขายิงหัวเฮาได้ คิดเบิ่งโลดว่าเถาะ มันหนักกว่าฟรีไฟร์อีก ฟรีไฟร์มันยังมีหม่องบังเด้ ฟรีไฟร์หม่องบังหลาย แต่อันนี้เบิ่งโลดพุ้น ภูเขาหัวโล้น หน้าแล้ง ส่องกล้องนี่คูณ 8 เข้าไปเห็นฮอดขี้ตา เขายิงเจาะตาเอาตัวบาดทีนี้ นั่น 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 แล่นเข้าไปหาแต่หม่องตาย รู้ว่าเพิ่นนี่ก็ได้ มา บ่มีคน บ่มีคน จัดเลย จัดเลย สาม เข้าไปจัดเลย เอาแอร์ดรอป เอาปืนมาให้ได้ เอา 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 มีคนในบาดที่นี่ ระวัง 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 อัพยาให้หมด กูว่ามันมีแม่นปืนแน่นอนเลย มีคนแม่นปืนแน่นอนเลยนะ เดี๋ยว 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 สโมก สโมกเพี้ยน สโมกเพี้ยน สโมกให้ เอา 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 เขาสโมกก่อน เอา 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 นั่น นั่น บ่มีสไนเปอร์นะ มันยิงอยู่ไสบุนี่ อยู่เทิงเขาพุ้นแหละ ระวังแน่ล่ะ แปะ แปะ มาแป๊บเดียวหั่นเด้เนี่ย ได้ยินแต่แปะเท่านั้นเด้ บ่ได้ยินซิมเด้ มันยิงแม่นอีหยังนะ แต่ละคนก็ได้ ปานจับวางบ่เนี่ย เอาจั่งใดเฮา เอาจั่งใด เอาจั่งใดวะ ลุยเลยวะ บ่มีข้างหลัง บ่มีข้างหลัง มีอยู่ข้างหน้าพุ้นละ เบิดอยู่เทิงภูเขาพุ้นน่ะ ใส่วะ เสียงมันยิงอยู่หม่องหนึ่งน่ะ เสียงมันยิงอยู่เทิงเขานี่แหละ ระวังนี่แหละ นั่น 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 แล่นไปพุ้นแล้ว พุ้น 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 มันแล่นจ้อง จ้องขึ้นเทิงเขาพุ้นน่ะ โอ้ย ปืนก็ยิงบ่แม่นวะ เป็นจั่งใดก็ล่ะฮึ ลุยซะเปียง เอาดีๆ เอาดีๆ เฮาเอาดีๆ เหลือจักคนวะ เหลืออยู่เก้าคน เก้า แปด เจ็ด หก ห้า เอาละ เหลือห้าคนวะเฮ้ย เหลือห้าคน เหลือห้าคน เฮายังครบสี่เว้ย เฮายังครบสี่ ยังได้ เหลืออีกชุดหนึ่ง อีกชุดครึ่ง นั่น นั่น แมบอยู่หั่นน่ะ เห็นบ่น่ะ นั่น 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 นั่นน่ะ มันแมบอยู่หั่น เออ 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 โอ้ย ระเบิด ตายแล้ว ตายแล้ว เฮ้ย จันเจ้า จันเจ้า มาเถอะแม่จันเจ้า เฮ้ย ผู้ใดก็ได้แล่นขึ้นมา แล่น แล่นมาทางหลังเพีย มึงอย่าขึ้นไปทางนั้นได้นั่นน่ะ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ระเบิด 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 หมู่ระเบิด เข้ามาโดบ เอาเข้ามาปั๊ม ปั๊มให้แน่ เข้ามาปั๊มให้แน่ ไผก็ได้ ไผก็ได้ สอง สาม สามอยู่ไสวะ สาม สี่ สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม เร็ว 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 สี่ สี่ สี่ก็ได้ สี่ก็ได้ ขึ้นมา ขึ้นมา สโมก สโมกมาก่อน เอาสโมกมาก่อนเพื่อน สโมกก่อน สโมกมา สโมกมา เอา เอา ผู้ใดสิมาบัดทีนี้ เอา กูตายคักบัดทีนี้ ปั๊มกูบ่เนาะบัดทีนี้เนาะ ซอยกูบ่เนาะ หมู่พวกนี้เนาะ เร็วหมู่เอ้ย ฮี่มา ฮี่มา โอ้ กูบ่ลงไปแล้วบัดทีนี้ โอ้ บ่ลงดีกว่าเว้ย ว่าเฮ้ย ตายก็ตายอยู่นี่แหละวะ สูขึ้นมาเอาปืนเด้อ เอา โอเค โอเค พวก โอเค โอเค ปั๊มเลย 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 เดี๋ยวระเบิดมา วันนี้มันดึกระเบิดอะ หามันนี่ก็ได้ ข้าจะส่อง จัด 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 เอาให้มัน เนี่ย ปั๊มยาก่อนเว้ย ปั๊มยาก่อน ฟาดมันโลดเฮา ตอนนี้เฮาเก็บได้สี่คนเอง บ่ไหวเลยวะ เอาละ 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 หมู่พวก จัดมันทำไมเฮาแม่ มันแมบอยู่ไสวะ มึงหนึ่งหั่น มันซุบกันละมั้ง ซุบกันละมั้ง ระวังแน่ล่ะ เฮ้ย เหลือจักคนวะ เหลือจักคนวะ เอาละ เฮ้ย เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว มันเหลือคนเดียวเว้ย เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว เอาละ เฮาเหลืออยู่สี่ มันเหลืออยู่หนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันล้มสี่คนได้ก็แสดงว่ามันสุดยอดแล้ว มันอยู่หม่องใดบุเนี่ย เดี๋ยวว่าค่อยเห็นว่า เฮ้ย เดี๋ยว ตลบหลัง ตลบหลัง ว่ามันตลบหลังเฮาแท้แน่นอนแล้ววะเถาะ ทางใดวะ อยู่ทางใดวะ อ้าว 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 จัดหนักแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใส่วะ จ๊ะเอ๋ โอ้โหย จนได้วะ จนได้ ผลสุดท้าย อ้าว เฮาติดท็อปนี่หว่า MVP สุดยอด สุดยอด เฮ้ย โอเค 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 นี่แหละ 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 บทบาทสำคัญละนี่ นั่นน่ะ นั่น นั่น เฮ้ย เฮ้ย แต่ละคนนี่เอาตอนจบนี่แหละเนาะ เฮาม่วนกันตอนจบนี่แหละ โอ้ เอาละ บาดทีนี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนำแหน่เด้อ เดี๋ยวสิหาเกมมันๆ เอามาให้เบิ่งกันเนาะ มาเบิ่งกัน ศึกษากัน ผู้ใดคอเกมกะว่าสนามใดเนาะ อันนี้อีกสนามนี้นี่มันค่อนข้างที่แบบสุดยอดอีหลี เอาละ เฮาก็ขึ้นอันดับ 1 ครับ 1 ใน 15 แล้วครับ เอาละ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ